เคยสงสัยกันไหมครับว่าเอ๊ะตอนที่เราไปอ่านใน magazine อะแล้วทำไมเขาดูดวงเราแล้วมันไม่เห็นตรงเลยอะหรือว่าบางคนเนี่ยมีเพื่อนที่เป็นคู่แฝดอะไรเงี้ยทั้งที่เขาแบบเกิดมาใกล้ๆกันนะแต่ว่าทำไม เขาลักษณะนิสัยไม่เหมือนกันเลยฮะหรือว่าการทายนิสัยบางอย่างแล้วรู้สึกว่าไม่ accurate ไม่ resonate เรานะวันนี้เรามาทำความรู้จักกับ Big Three นะครับหรือว่าทั้ง 3 สัญลักษณ์ของเราในชาร์ตเกิดนะว่ามีอิทธิพลอะไรกับเราครับมาสู่ Big Three หรือว่าราศีทั้ง 3 ที่เป็นแกนหลักของเราครับแปลว่าอะไรพวกเขาคือราศีที่เหมือนเป็นตัวกำหนด ทิศทาง character ของเรานะครับ อันแรกเลยครับ Sun Sign นะหรือว่าราศีในพระอาทิตย์นั่นเองครับ ซึ่งราศี Sun Sign หรือพระอาทิตย์เนี่ยหมายถึงว่า รูปแบบเรานึกถึงพระอาทิตย์อ่ะมันคือการฉายแสงออกไปนะมันคือตัวตนลักษณะนิสัยของเรานั่นเองฮะภายในของเราว่า เรามีนิสัยแบบไหนนะ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็สามารถที่จะบอกเรื่อง purpose ของเราได้นะหรือว่าเรียกว่าเจตจำนงของการมาที่นี่อ่ะเราเป็นยังไงมีเรื่องเป็นเรื่องอะไรคร่าวๆเป็นธีมคร่าวๆของเราได้ด้วยเหมือนกันนะครับเวลาที่ใครไปอ่านใน magazine แล้วถ้าเขาไม่ได้เขียนว่าเป็นลัคนานะครับ นั่นแปลว่าคุณกำลังอ่านราศีพระอาทิตย์อยู่ซึ่งเขาใช้เวลาในการเคลื่อนเปลี่ยนราศีเนี่ยประมาณเวลาประมาณ1เดือนนั่นเองส่วนอันที่2ครับราศีของพระจันทร์นั่นเองหรือว่า Moon Sign นะซึ่งราศีของพระจันทร์เนี่ยเป็นเรื่องของ drive ลึกๆของเรานะเป็นเรื่องความต้องการหรือว่าความ need ของเรา ในแง่ทั้ง physical นะครับแล้วก็แง่ mental หรือว่าความรู้สึก feeling หรือ heart ด้วย เราจะรู้สึกมั่นคงได้ยังไงเราจะรู้สึกเติมเต็มความรู้สึกของเราได้ยังไงผ่าน need ของดวงจันทร์นี้เองหรือว่าแรงขับเคลื่อนของดวงจันทร์ซึ่งดวงจันทร์เนี่ยเขาหมุนรอบโลกเร็วมากใช่ไหมเวลาที่เขาจะเคลื่อนตัวไปสู่ราศีถัดไปเนี่ยเขาใช้เวลาประมาณ2วัน ครึ่งนะประมาณ2วัน2วันครึ่งนะครับถึงจะเปลี่ยนราศีดังนั้นฮะ ถ้าเทียบกันระหว่างพระอาทิตย์กับพระจันทร์เนี่ยพระอาทิตย์เขาใช้เวลา1เดือนแต่พระจันทร์เนี่ยเหมือน ถี่กว่าดังนั้น แต่ละคน เกิดในช่วงเวลาที่แบบวันต่างกันเนี่ยราศีทั้งสองอันนี้ก็ไม่เหมือนกันแล้วครับจุดที่3ครับคือลัคนาหรือว่า rising sign นะครับซึ่งเราจะใช้เวลาเกิดมาคำนวณนะครับ ลัคนาเนี่ยเป็นจุดที่บ่งบอกเรื่องของบทบาทหรือว่าแรงขับเคลื่อน ของชีวิตนะว่าเราจะมาเป็นใครบนโลกนี้นะครับหรือว่าจะทำเราอ่ะจะให้ผู้คนรู้จักเราแบบไหนนึกถึงสภาพที่ตอนที่เราแบบคลอดออกจากท้องแม่เราทุกคนก็แบบเห็นเราอ่ะมันคือการฉายแสงออกไปจากเส้นขอบฟ้าของพระอาทิตย์นั่นเองคนจะรู้จักเราเห็นเราเรารู้สึกว่าเราเป็นคนยังไงนั่นคือลัคนานั่นเองฮะซึ่งลัคนานี้มันเปลี่ยนเร็วแค่ไหนเขาจะเปลี่ยนทุกๆ2ชั่วโมงนะครับดังนั้น ถามว่าไปอ่านดวง ในหนังสือแล้ว ระหว่างดวงพระอาทิตย์กับดวงลัคนาอันไหนแม่นกว่ากัน ก็แอบบอกได้ว่าลัคนาละเอียดกว่านั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าลัคนาต้องใช้เวลาเกิดใช่ไหม แล้วถามว่าถ้าเราไม่รู้เวลาเกิดล่ะ มันต่างกันยังไงบ้าง เราจะโชว์ชาร์ตให้ดูระหว่าง อันนี้ที่เราไม่รู้เวลาเกิดนะครับ และอันนี้ที่เรารู้เวลาเกิด ซึ่งจะมีลัคนาเกิดขึ้นนั่นเอง อย่างที่เห็นเลยว่าในชาร์ตเนี่ยมันจะมีเส้นบางเส้นที่ไม่โชว์ ถ้าเราไม่รู้เวลาเกิดนะครับ นั่นก็คือเส้นลัคนานะ และมีเส้นอื่นๆด้วย ซึ่งเราจะขอพูดยกไปพูดในครั้งถัดๆไปนะครับ ถามว่ามันต่างกันยังไง จุดตำแหน่งของดาวยังเหมือนเดิม แต่ว่าเราจะไม่รู้บ้านที่ดาวนั้นไปอยู่ ถามว่าบ้านเราเนี่ยมันบอกอะไรเราบ้าง มันบอก direction ของชีวิตของเรา หรือว่าเรื่องที่เราต้องทำงาน ลักษณะที่เราต้องทำงานกับมุมนั้นๆของชีวิตนั่นเอง วันนี้ฮะมีการบ้านสำหรับทุกคนนะครับ เนื่องจากว่าเรารู้ไปแล้วว่าคุณสมบัติแต่ละอันมันคืออะไรใช่ไหม คำถามสำหรับ reflect ฮะ แล้วก็ไปเช็คดูนะว่ามันตรงกับคุณสมบัติของคุณไหม อันแรกครับคำถามสำหรับ Sun Sign คือ ฉันมีลักษณะนิสัยจุดๆฮะ อันที่2สำหรับ Moon Sign ครับ ฉันต้องการจุดๆๆและอันที่3ครับ Rising Sign ฉันมาที่นี่เพื่อ จุดๆๆหวังว่าทุกคนจะไปลองตามหาแต่ละราศีแต่ละตำแหน่งของตัวเองนะฮะ แล้วก็มาลองเช็คนะครับว่าตรงหรือไม่ตรงแค่ไหนฮะ เรามาทำความเข้าใจตัวเอง หรือว่ารู้จักตัวเองมากขึ้นนะครับ แล้วมาเล่าสู่กันฟังหรือว่าแลกเปลี่ยนกันได้ครับ สุดท้ายนี้ฮะ ถามว่าเราเรียน astrology หรือว่าโหราศาสตร์ไปทำไมครับ ส่วนหนึ่งมันไม่ใช่เชิงว่าดูดวงอย่างเดียวนะ แต่มันทำให้เราได้เข้าใจตัวเอง หรือว่าเข้าใจ motivation ของเราว่าทำไมเราถึงทำสิ่งนี้เรารู้เท่าทันตัวเองมากขึ้น หรือว่าเราเข้าใจเส้นทางตัวเองมากขึ้น เราก็จะไม่ต่อต้านต่อสู้กับชีวิต หรือว่ารู้สึกว่าเป็นทุกข์ กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานะ เพราะเรารู้ว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพื่อเรานั่นเอง แล้วก็เราอ่ะเป็นคนเขียนเรื่องราวชีวิตเราเองทั้งนั้นเลย โอเคครับ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับชาร์ตวันนี้นะ การอ่านชาร์ต แล้วก็ครั้งถัดๆไปเราจะพาไปหาเรื่องที่มัน ลึกมากขึ้นหรือว่าไปสู่ตำแหน่งถัดๆไปครับ หวังว่าจะได้เจอกันในคลิปถัดๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย Beautiful Soul เจอกันครับ